เพลง เพื่อนภูผา
ภูผาดูแลใบโบ ภูผาดูแลใบบัว ภูผามีเพื่อนข้างตัว ชื่อใบบัว ชื่อใบโบ ภูผาดูแลใบโบ ภูผาดูแลใบบัว ภูผามีเพื่อนข้างตัว ชื่อใบบัว ชื่อใบโบ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับห้าทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับรายวิชาภาษาไทยกับคุณครูวิชุดาสารีอินทร์หรือครูแป้งนะคะ เด็กๆคะ ก่อนเข้าบทเรียนเด็กๆได้ฟังเพลงแล้วใช่ไหมคะ ทราบไหมคะว่าเพลงนั้นมีชื่อว่าอะไร ใครทราบบ้างคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาพบเพื่อนใหม่นะคะ เพื่อนหรือเพลงที่เด็กๆได้ฟังไป ก็ชื่อว่าเพลงเพื่อนภูผา บางคนอาจจะอ่านไปจนถึงภูผาหรือบทที่สามแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เรามาขึ้นบทที่สอง บทนี้มีชื่อว่าภูผานะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักเพื่อนใหม่นะคะ อาจบางคนอาจจะฟังเพลงแล้วแต่ยังร้องไม่ได้ยังไม่คุ้นเคยไม่เป็นไรนะคะ วันนี้เราจะมารู้จักภูผากัน ว่าภูผาเป็นใคร ทำอะไรอยู่ในเรื่อง เกี่ยวข้องกับใบโบกและใบบัวอย่างไรนะคะเด็กๆ บทนี้มีชื่อว่าภูผา ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้มีทั้งหมด สี่ ข้อนะคะนักเรียน ด้านที่หนึ่งด้านความรู้ เด็กๆจะต้องตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านได้ ด้านทักษะกระบวนการ เด็กๆฟังเรื่องภูผาแล้ว ตอบคำถามและเล่าเรื่องได้ถูกต้อง อ่านเรื่องที่เล่าได้ถูกต้อง และด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เด็กๆจะต้องมีมารยาทในการฟัง การดูและการพูดนะคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจฟังคุณครูอยู่ที่บ้านนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปพบกับคลิปวิดีโอการสอนในเรื่องของรู้จักคำนำเรื่องบทที่สอง เรื่องของภูผา เราไปชมคลิปวิดีโอกันเลยนะคะ
ภูผา รู้จักคำนำเรื่อง เมื่อครั้งที่แล้วได้ทิ้งท้ายไว้ว่า วันนี้น้องๆจะได้รู้จักเพื่อนเพิ่ม จากใบโบก ใบบัว ยังจำได้ไหมคะว่าเป็นใคร เก่งมากค่ะ ภูผานั่นเอง แต่ก่อนที่จะไปทำความรู้จักกับภูผา เรามาดูคำศัพท์กันก่อนนะคะ เริ่มที่ ภูผา เรามาออกเสียงคำว่าภูผาพร้อมๆกันนะคะ ภูผา คำต่อมาคือ พ่อ เรามาออกเสียงคำว่าพ่อพร้อมๆกันนะคะ พ่อ แม่ เรามาออกเสียงคำว่าแม่กันนะคะ แม่ คำต่อมาคือ หา เรามาออกเสียงคำว่า หา พร้อมๆกันนะคะ หา ให้ คนเก่งลองออกเสียงคำว่าให้ พร้อมๆกันนะคะ ให้ ได้ เรามาออกเสียงคำว่าได้ พร้อมกันนะคะ ได้ ดีใจ เรามาออกเสียงคำว่าดีใจกันนะคะ ดีใจ ดูแล เรามาออกเสียงคำว่าดูแลกันดีกว่าค่ะ ดูแล ส่วนคำสุดท้ายคือ รัก เรามาออกเสียงคำว่ารักกันนะคะ รัก เรามาออกเสียงคำต่อไปนี้เพื่อทบทวนกันนะคะ ภูผา พ่อ คำว่าพ่อหมายถึงชายผู้ให้กำเนิดแก่ลูก แม่ คำว่าแม่หมายถึงหญิงผู้ให้กำเนิดหรือเลี้ยงดูลูก หา คำว่าหา หมายถึง มุ่งพบ หรือพบ ให้ คำว่าให้ หมายถึง มอบ สละ อนุญาต ได้ คำว่าได้ หมายถึง รับมา หรือตกมาเป็นของตน ดีใจ คำว่าดีใจหมายถึง ยินดี ชอบใจ พอใจ ดูแล คำว่าดูแล หมายถึง เอาใจใส่ ปกปักรักษา ปกครอง รัก คำว่ารัก หมายถึง มีใจผูกพันด้วยความห่วงใย คราวหน้าเราจะได้รู้จักกับภูผากันแล้วนะคะ อดใจรอกันนิดนึงนะคะน้องๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ชมคลิปวิดีโอการสอนไปแล้ว รู้จักคำนำเรื่องไปแล้ว วันนี้คุณครูมีคำศัพท์ในบทที่สองนะคะ ภูผามาให้เด็กๆรู้จักนะคะ คำที่หนึ่งนะคะ ก็คือคำว่าภูผา ตัวละครเอกในบทนี้เลยใช่ไหมคะ คำนี้นะคะที่คุณครูให้ขึ้นบนจอตอนนี้นะคะ คำว่าภูผานะคะ อ่านว่าพออูภู หออาผา ภูผา ในบัตรคำนี้นะคะ คุณครูก็ได้ใช้นะคะ พยัญชนะต้นนะคะ เป็นสี แดงเป็นสีดำนะคะ พยัญชนะต้นจะเป็นสีดำนะคะ เด็กๆ แล้วก็สระนะคะจะเป็นสีแดงนะคะ พยัญชนะต้นนะคะคำว่าภูก็คือพอสำเภาสระอูใช่ไหมคะ อ่านว่าภูนะคะคำว่าผา พยัญชนะต้นก็คือผอพึ่งใช่ไหมคะผอพึ่งนะคะสระอาคุณครูใช้สีแดงนะคะคำนี้ก็จะอ่านว่าภูผานะคะ เราจะอ่านแจกลูกสะกดคำก่อนนะคะ คำต่อไปนะคะเด็กๆคะ คำนี้อ่านว่า พ่อใช่ไหมคะ อ่านแจกลูกสะกดคำว่า พออพอไม้เอกพ่อ นะคะ คุณครูใช้พยัญชนะต้นสีดำสระอสีแดงนะคะ และ ไม้เอกเป็นวรรณยุกต์คุณครูใช้สีเขียวนะคะ พออพอไม้เอกพ่อ คำต่อไปนะคะ คำนี้ค่ะ แม่ อ่านว่า มอเอแม่ไม้เอกแม่ มอม้าเป็นพยัญชนะต้นสระเอ เป็นสระใช้สีแดงส่วนไม้เอกเป็นวรรณยุกต์ใช้สีเขียวอ่านว่าแม่ นะคะ คำต่อไปค่ะ หา อ่านว่าหออา หา ใช่ไหมคะในรูปมีเด็กคนนึงกำลังหาดินสออยู่ใต้โต๊ะใช่ไหมคะหอหีบเป็นพยัญชนะต้นสระอาก็คือสระนะคะ คำต่อไป เอาคำที่หนึ่งก่อนนะคะคำที่หนึ่งคำว่าให้ใช่ไหมคะหอ ไอ ไหไม้โท ให้นะคะหอหีบเป็นพยัญชนะต้นนะคะ สระไอไม้ม้วนเป็นสระใช้สีแดงและ วรรณยุกต์คือไม้โทใช้สีเขียวนะคะส่วนคำที่สองคำว่าได้ สะกดว่าดอไอไดไม้โท ได้ นะคะอ่าได้รับของให้ของนะคะในคลิปวิดีโอได้พูดถึงการสะกดคำและความหมายไปแล้วตอนนี้เป็นการอ่านทบทวนนะคะ เด็กๆคะ คำต่อไป ดีใจนะคะอ่านว่าดออีดีจอไอ ใจ ดีใจ คำนี้ดอเด็กเป็นพยัญชนะต้นและมีสระอีเป็นสระใช่ไหมคะคำว่าดีส่วนคำว่าใจ มีจอจานเป็นพยัญชนะต้นและมีสระคือสระไอไม้ม้วนนะคะอ่านว่าดีใจนะ คะเด็กๆคะ คำต่อไปค่ะคำนี้นะคะคำว่าดูแล นะคะอ่านว่าดออูดูลอแอแล ดูแล ในรูปจะเป็นคุณแม่ดูแลเด็กผู้หญิงอยู่ใช่ไหมคะ คำสุดท้ายคำนี้นะคะใครๆก็อยากได้ใช่ไหมคะคำนี้คำว่ารักค่ะอ่านว่ารออะกอรักสระอะเมื่อเจอกอไก่ตัวสีฟ้าเป็นตัวสะกดจะกลายร่างเป็นไม้หันอากาศเพราะสระอะเป็นสระเปลี่ยนรูปได้เมื่อเจอตัวสะกดใช่ไหมคะเมื่อเจอกอไก่นะคะจากสระอะที่อยู่ข้างๆรอเรือก็กลายเป็นไม้หันอากาศขึ้นอยู่บนรอเรือใช่ไหมคะรออะกอรัก นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะเด็กๆก็เป็นคำศัพท์ในบทที่สองที่อยู่ในหนังสือภาษาพาทีเล่มนี้เลยนะคะถ้าเด็กๆมีก็เอาขึ้นมาเปิดและฝึกอ่านทบทวนได้นะคะในบทที่สองที่มีชื่อเรื่องว่าภูผานะคะเด็กๆวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆฝึกอ่านทบทวนรู้จักคำนำเรื่องก่อนนะคะ แล้วมาพบกับเพื่อนภูผาใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันว่าภูผาตัวนี้เป็นใคร ดูแลใบโบกใบบัวอย่างไรนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะ เอาไปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ออกนอกบ้านอย่าลืมสวมแมสและพกเจลล้างมือด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ